สวัสดีครับพบกันแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับผม ก็คือจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอสีคิ้วบ้านวังโรงน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีรถมานำเสนอครับตู้แอร์นะครับผมเอาไว้ท้ายคลิปเลยก็รถจะมาอยู่ช่องเมษานะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ43 แรงนะครับดูบล็อกตัวมันครับก็น่าจะเท่ากับ คูโบต้าบ้านเรานะครับตัวนี้จะเป็น43 แรงเทอร์โบนะครับผมเครื่องยนต์3สูบ เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวตู้สวยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็สวยๆเลยครับตู้ครับสนิททุก ชิ้นมีไฟนะครับผมครบ ตู้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ครบสวยๆเลย แห้งๆนะครับ นี่ครับนี่ครับ ท้ายก็ค่อนข้างเบิ่มนะครับยางก็จะเป็นขอบ26ครับ นี่ครับ ยางก็สวยอยู่นะครับ ยางก็จะเป็น 13.6 26นะครับ นี่ครับขอบ26ครับผม ก็ตัวนี้ ยังไม่ได้ล้างนะครับ พอดีมันก็เปลี่ยนฝุ่นเปลี่ยนดินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับดูภายในครับไอ้ล่างลองขึ้นไปเปิดนั่นดู เปิดไฟดู ไฟติดครบไหม เปิดไฟข้างบนคลิปจะยาวหน่อยนะครับผมก็ติดตามนิดนึงนะครับ เฮ้ยด้านนี้ไม่ติดด้านนี้หลอดน่าจะขาด เดี๋ยวนี้หลอดขาวๆครับหลอดขาดนะครับผมเดี๋ยวดูข้างหลังครับ ข้างหลังล่ะข้างหลังติดนะครับครบ นี่เลย นี่ครับ ไปตาละ ไปข้างหน้าเปิดตัวล่าง เฮ้ยปลั๊กยังไม่ได้เสียบ ตัวนี้ ไปตาตัวนี้ใช้กับ L34 ครับใช้ร่วมกับ L34 ได้นะครับนี่ครับ แห้งๆนะครับผมคานหน้าก็ตัว50แรงบ้านเราแล้วนะครับ นี่ครับ คานหน้าก็จะเป็นคาน50แรงบ้านเรานะครับผมนี่ครับดูกระบอกช่วยเลี้ยวครับ เป็นกระบอกพวงมาลัย power เกียร์ท็อกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับเปิดก่อนเลยเปิดเลยค่อยขึ้นสตาร์ทเครื่องมา ดูความแห้งของเครื่องนะครับผมเครื่องดีมากเลยนะครับรถทำงาน 1,100 ชั่วโมงนะครับคันนี้ ดูภายในตู้ล้อครับผมสวยๆเลยครับ ฮะ สวยกิ๊บเลยเด้อครับตู้นี่ครับ ทุกอย่างอยู่ครบครับเปิดสองด้านเลย สวยๆนะครับ กิ๊บๆเลยอันนี้ยังไม่ได้ล่างนะครับนี่ นี่ครับ สวยๆกิ๊บๆรถทำงานชั่วโมงทำงาน 1,100 ชั่วโมง นี่ครับ เกียร์เซเทน43 แรงเทอร์โบนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบเลยครับจะประหยัดหน่อยนะครับผม ยางหน้าขอบ18นะครับ เสียบยางไฟนี่ เสียบเลยก็ได้นี่นี่ครับ ก็ ตัวนี้เครื่องดีมากเลยนะครับ ประหยัดครับแรงประหยัดนะครับตัวนี้ ก็ตัวค่อนข้างใหญ่ดูตู้ครับ นี่ปิดเหมือนรถกระบะเลยครับ มีกระจกมองข้างนะครับอยู่ครบ นี่ กิ๊บเอาทีนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับผม อ๋อก็จะมี ใส่ไฟสะท้อนนะครับก็มีแตกนะครับผม นี่ก็ร้าวนิดหน่อยครับ เครื่องไดเรกนะครับไม่ต้องเผาหัวนะครับ ดูไอตรงไหนวะ เปิดแอร์ เฮ้ย ตรงไหนวะ เอา ดูท่อระบายก็ได้ด้วยครับนี่ แห้งๆเลยครับนี่ เครื่องโคตรดีนะครับ ใช้คำว่าโคตรดีเลยครับนิ่มๆเลยครับ เอา โอ้นี่อยู่ด้านนี้อยู่ข้างล่าง ไปเปิดได้ต้องดับก่อนดิ ดูน้ำก่อนนะครับ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับสภาพนี้ สวยนะครับเครื่องดูครับ ดูสายลงสายรัดครับ ยังเป็นสีทองอยู่เลยครับแห้งๆเลยครับ ภาษาโคราชก็แห้งๆ เดี๋ยว โอ้ต้องเปิดดอกขนาดท่อระบายไม่มีควันออกจากเนี้ย เดี๋ยวเรามาวิ่งเทสระบบดูนะครับ ตัวนี้จะมี8เกียร์นะครับ นี่ครับ ทำง่ายครับใช้งานง่ายครับเกียร์ครับนี่เลยPTO จะมี4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับ สามารถปั่นกลับหลังได้นะครับตัวนี้ PTO ครับผม ฮะ เราค่อยปิดก็ได้ ไม่ปิดก่อนปิดก็ได้อะ
ไม่รู้นะไม่รู้
ฮะ ปิดเลยก็ได้ได้หล่อๆวิ่งหล่อๆไม่ไอไม่ดันนะครับเดี๋ยวเรามาปิด แก้มข้างเราวิ่งเทสระบบดูนะครับ ตอนนี้สามารถเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถก็ได้นะครับ เราติดเครื่องแล้วก็ยก หางปั่นวิดีโอ สวยๆเลยครับ กระทะตัวนี้เราจะขยับแคบขยับกว้างได้นะครับตัวนี้ มันจะมีหูนะครับ นี่ครับ เราจะเอาให้กว้างกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ครับหูมัน เดี๋ยวมาเทสระบบหางครับ มีกระบอกปรับเอียงมาด้วยนะครับ นิ่มๆครับไม่กระตุกนะครับ จะมีปรับองศาออโต้นะครับเราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผม สนใจก็ติดต่อมานะครับ 0828747250 นะครับ เกียร์ไหนนะ ปั่นนิ่มๆเลยครับไม่มีเสียงปั่นกับหลังเนี้ย โคตรนิ่มเลยครับผม ไม่มีหอนไม่มีดังนะครับ เอา ปรับเอียงปรับเอียง อันนี้ปรับออโต้ พอขึ้นมันก็จะเอาองศามันเองปั๊บปุ๊บ นี่ปรับเอียงนะครับ ตัวเปล่านะผม 280,000 บาทนะครับ เอา ตัวนี้แอร์เดี๋ยวมันมาทีแรกมันเย็นอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมลองไปแวกน้ำยาให้ดูนะครับ น่าจะใช้ได้ครับ นิ่มๆครับไม่หอนนะครับ เอาให้หมดทุกเกียร์นะครับเอาให้ครบนะครับ เร็วนะครับคันนี้ค่อนข้างเร็วครับใช้ได้ครับนิ่มๆครับเสียง นิ่มมากเลยครับผม ก็ ระบบขับเคลื่อน4ล้อได้นะครับโอเคครับตัวนี้ ช่วงล่างใหญ่แล้วครับ ใช้เกียร์ต่ำนะ ใช้อยู่ประมาณสักเกียร์3เกียร์4นะเดินหน้าถอยหลังอ่ะแบบไม่ต้องยุดรถอ่ะ ถ้าเกียร์เร็วแล้วมันไม่ค่อยไหว ตอนนี้รถที่ร้านมีให้เรียกมากมายนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นรถเล็กครับผม มีหลากหลายให้เรียกนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผมก็แวะมาชมนะครับพิกัดร้านก็บ้านบงลงน้อยอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0828747250 เด้อครับอ๋อก็รอส่งอยู่ 2-3 คันนะครับผม ครับผม ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ